เพนียดชานเดียวครับ แบบใหญ่ หลอด ชานเดียวสองชานมีนะครับ แล้วแต่สั่งครับ งานสวยๆครับ ดูการทำงานนะครับ ร้อยครับ สั่งได้นะครับ ส่งงานลูกค้าอุตรดิตถ์เจ้านี้ครับ ประตูด้านล่างนะครับ มีคนถามว่าประตูตรงไหน ด้านล่างนะครับ ประตู สวยๆครับ ช่องลมมีอากาศถ่ายเทดีครับ ข้างหน้าครับ ทักข้างสวยๆ ขอบคุณมากครับ